ถ้าเป็นทุกข์เป็นร้อนด้วยเหตุการณ์อันใดก็ตามอย่าลืมสติสัมปชัญญะคืนสู่ลมหายใจ รักษาระบบจิตให้สม่ำเสมอด้วยการควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอ บางคนนั่งสมาธิไปใจอ่อน สะท้านน้ำตาไหลอาบหน้าบางทีร้องไห้โฮออกมาโดยไม่ได้อยากร้องไห้ ไม่ใช่เราไปร้องไห้เอง แต่มันมีสิ่งที่ให้มันร้องไห้อยู่ในนั้นนะร้องไห้มาเถอะแต่ถ้าเราไม่ลืมลมหายใจ ปรับลมให้ดีให้ดีให้เสมอเหมือนเราไม่มีความรู้สึกอะไร เราก็สามารถควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้กรรมเหล่านั้นก็ผ่านไปเพราะการกระทำอย่างนี้ พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัพพะกัมมะขยังปโต สัพพะแปลว่าทั้งหมด กัมมะก็แปลว่ากรรมทั้งหมด ขยังแปลว่าสิ้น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 หมดสิ้น ปัตโตสัพพะกัมมะขยังปโตกระทำให้สิ้นกรรมทั้งปวง ทีนี้เมื่อมันยังไม่เก่งกล้าสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิพลังแห่งธรรมยังไม่เพียงพอที่จะเจาะแทงลงไปชำแรก กฎกรรมทั้งหลายกิเลสทั้งหลายนั้นให้มันหมดไปมันก็ต้องใช้กันไปตามที่มันมีแต่ถ้าเรามีสติปัญญามากเข้ามันก็ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไร ในวันนั้นพอดีตอนเช้ามา กำลังแสดงธรรม พอจบโยมสองผัวเมียมากราบ น้ำตาไหล แล้วบอกว่าผมพูดอะไรไม่ออกน้ำตาไหลออกมาทั้งผัวทั้งเมีย อาตมาก็บอกว่าหายใจยาวๆหายใจยาวๆควบคุมลมหายใจลงไปให้ลึกๆพยายามคุมให้มันปกติเดี๋ยวมันก็จะปกติจะพูดได้ ไม่ต้องกลัวเรามีเครื่องมือแกก็ควบคุมลม จนสงบได้แล้วแกก็มาบอกลูกผมตายเมื่อคืนนี้ สองผัวเมียมาปฏิบัติธรรมลูกผูกคอตายลูกชาย อายุ30แล้วเป็นลูกคนเดียวมีลูกคนเดียว ผมตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบ7 วัน ผมจะทำอย่างไรผมตั้งใจแล้ววันนี้เป็นวันที่5ผมจะสมาทานศีลอุโบสถประพฤติธรรมให้ครบ7 วัน อาตมาก็บอกว่าก็กลับไปจัดงานศพเขาเสีย ก็เลยเทศให้ฟังเอโกวะมัจโจอัจเจนติเอโกวะชายเตกุเล เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียวพ่อแม่ไม่ได้เชิญไม่ได้เอื้อน มาเด้อลูกเอ้ยมาเกิดในท้องแม่เด้อมาเกิดเป็นลูกของพ่อเด้อเราก็ไม่ได้ว่า เมื่อเวลาเขาจะไปเขาก็ไม่ได้บอกร่ำอำลา เขาก็ไปเองพระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายมาพบกันในโลกนี้เพียงชั่วครู่